สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Khaimook นะคะ วันนี้นะคะ Khaimook จะมารีวิวอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบว่า <laughs> มันมันชอบอะทุกคนมันชอบมากจนแบบ จนต้องเล่นตลกปะเอาจริงๆมุกมุกเป็นคนชอบอะไรที่มันเป็นแบบลิปบาล์มมากๆนะคะ อะไรที่แบบบำรุงปากบำรุงอะไรของเราเนี่ยชอบไปหมดสาวๆคนไหนนะคะ ที่เป็นสาวกลิปบาล์มเนี่ยห้ามพลาดเลย แต่ก่อนที่จะไปดูนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้ก่อนนะคะ แต่ถ้ากดไลค์กด subscribe ให้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูswatch ลิปบาล์มกันเลยจ้า นี่เลยนะคะ แบรนด์ LANA Cosmetic ค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักไหมล่ะ ขนาดแพ็กเกจยังน่ารักเลย เดี๋ยวไปดูswatch ลิปที่แขนกันก่อนนะคะ ขนาดที่แขนยังสวยขนาดนี้ที่ปากจะสวยขนาดไหนทุกคน นี่นะคะ Khaimook ก็สวอตหมดไปแล้วทั้งหกสีนะคะและอยากจะบอกว่าแต่ละสีคือ Khaimook ชอบมาก คือแบบหวีดไม่ไหวทาปุ๊บยิ้มปั๊บทาปุ๊บแบบ อย่างเงี้ยตลอดคือมันแบบอยากจะหวีดอยากจะแบบว่าทุกคนแล้วมันเบาสบายปากมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยกลิ่นของเขาคือหอมน่ารักมากมันเป็นผลไม้คือได้คือได้กลิ่นแล้วรู้สึกว่าแบบอยากกินอยากกินลิปสติกเลย และที่สำคัญนะคะ คือเขาแบบเล็กมากๆ แล้วก็สามารถพกพาไปไหนก็ได้ค่อนข้างง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ คือจะเติมเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเติมลิปตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนปากแห้งนะคะ เหมือน Khaimook Khaimook เป็นคนปากแห้งมากนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้รู้สึกว่า อย่างเงี้ยตลอดแล้วแบบอยากจะกรี๊ดเลยคือว้ายโอเค number one นะ บอกก่อนเลยว่าแบบชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว Khaimook จะมาบอกนะคะว่า Khaimook ชอบสีอะไรบ้างนะคะ จริงๆก็ชอบเกือบทุกสีเลยนะ แต่ว่ามันจะมีแบบมีสีที่ Khaimook แบบชอบมากๆนะคะ อย่างที่รู้เลยว่า Khaimook ชอบเป็นชอบโทนสีส้มสีแดงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะแม่บอกก่อนไม่มีแรงพูดเลยมันอ่อนแอไปหมดนะคะ ก็เป็นสามสีนี้เลยนะคะ ทุกคนที่ Khaimook ชอบเนาะมันจะเป็นโทนส้มโทนแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันไม่มันไม่ได้แดงก่ำตามแบบ ตามในเนี้ยนะคะ แต่ว่ามันรู้สึกแบบทาแล้วอย่างเงี้ย มันจะเป็นแดงแบบระเรื่อแดงแบบธรรมชาติ ทาแล้วรู้สึกแบบดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยแบบ มโนปะวะ ก็น่าจะมโนแหละ นี่นะคะ Khaimook ก็สวอตครบทั้งหกสีแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบก็ควรจะต้องตำนะจ๊ะ ต้องมีเลยนะ ส่วนรายละเอียดนะคะ เดี๋ยว Khaimook จะใส่ไว้ในบล็อกข้างล่างให้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไปแอบซื้อมาแล้วนะคะ หรือว่าชอบสีไหนเนี่ย แต่ยังไม่ซื้อ รู้สึกว่าชอบสีนี้คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ต้องไปซื้อด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครซื้อมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอก Khaimook กันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Khaimook ด้วยนะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Khaimook จะรีวิวหรือทำอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ชอบกดไลค์แต่ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้ายิ่งรักยิ่งชอบก็ทั้งหมดอะจ้ะทั้งไลค์ทั้งแชร์ทั้งอ่าไอ้มือไอ้เรื่องตรงหนัง